สวัสดีครับพี่น้องนักสะสมพระเครื่อง วันนี้มาดูพระ ชุดเบญจภาคีนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมเนื้อดินครับ ข้างบนจะเป็นพระ นางพญาพิษณุโลกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น พระกุเมืองกำแพงเพชรครับ วันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูเลยครับ นี่พระลีลาเม็ดขนุนครับ อันนี้เป็น พระนางกำแพงกลีบบัวนะครับ ก็ นี่เป็นพระลีลาภูจิต นี่เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะครับ เอกลักษณ์ของพระ เมืองกำแพงเพชรก็จะเป็น มีลาดำครับลาดำกับ แร่ดอกมะขามนะครับ เหมือนกันเลยครับทั้งสี่องค์ จะมีลาดำครับ กับ แร่ดอกมะขาม แต่ แร่เขาจะใหญ่เล็ก ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละองค์ พระซุ้มกอ องค์นี้แร่ก็จะ เป็นแบบใหญ่ๆเลยครับ ส่วนพระลีลาก็ แร่เขาจะเล็กนะครับ ตรงนี้ก็มีแร่นะครับ แต่ ลาดำ บังเยอะครับ อันนี้ก็จะเห็น แร่ครับ เป็นแร่เล็กๆครับองค์นี้ ก็จะต่างจากองค์นี้ซึ่งเห็นแร่ใหญ่เลยครับ นี่แหละครับแร่มะขามงามจับใจครับ แร่อย่างอื่นไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีแต่น้อยมากครับ ส่วนมากจะเป็นเห็นแต่แร่มะขาม แดงๆนะครับ เป็นเนื้อแล้วก็มีแร่มะขามจุดแดงๆ ไม่ค่อยเห็นแร่อย่างอื่นนะครับ มาดูแร่องค์นี้ครับ นี่ครับแร่ใหญ่ๆเลยครับ ครับเห็นแร่แบบ แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับเนื้อดินแล้วก็มีแร่สีแดงๆ ตามตำรานะครับ นะครับแร่ใหญ่ครับองค์นี้ นี่ครับ ที่เขาเรียกว่าลาลักนะครับ ลาดำเหมือนลาแบบ คล้ายๆลักครับ เขาเลยเรียกลาลักนะครับ เป็นลาที่จับแบบ หนาๆหน่อยครับ เขาเลยเรียกกันว่าลาลัก เพราะว่ามันคล้ายแบบเป็นลักครับ คล้ายสีลักที่เขาลงกันครับ นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นแร่เล็กๆนะครับ นี่ครับ ตรงหัวเนี่ยครับ แร่เล็กๆ มีแร่ทั่วองค์เลยนะครับ มันจะมีหินบ้างนะครับ แต่หินน้อยมากครับ เห็นแค่เม็ดสองเม็ดนะครับ ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นแร่มะขามเลยนะครับ พระเมืองกำแพง ตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นบล็อกมาแล้วก็ไม่มีการตัดนะครับ เหมือนกับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ไม่มีการตัด นะครับ ดูแร่ครับ แร่ดอกมะขาม นี่ครับ ตรงหัวเนี่ยครับ จะมีเป็นหินนะครับ หินไม่เยอะครับ เม็ดสองเม็ดครับ พอมีเห็นได้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแร่ดอกมะขามกับลาดำนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ตรงดำๆตรงซอกนี้ก็เป็น ลาดำนะครับ หินก็จะเห็นนิดๆนะครับ นี่ครับ 2-3 เม็ด เม็ดสองเม็ดครับ นี่ก็เป็นแร่ดอกมะขาม นะครับ ดูหน้าตาครับ นี่ครับองค์นี้ก็ ลาดำค่อนข้างเยอะครับองค์นี้เลย ปิดบังแร่มะขามนะครับ แต่ยังพอมีเห็นนะครับ แร่ดอกมะขามทั่วองค์เลยนะครับ พิมพ์ทรงก็จะสวยนะครับสมส่วนนะครับ เส้นสายก็จะสมส่วน สวยงามครับ สีสันก็จะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับแบบ สีคล้ายๆกันนะครับ สีออกสีน้ำตาลแบบ นะครับ สีออกคล้ายๆกัน สีแบบพวกแบบนี้ก็มีนะครับแบบเนื้อแก่งๆก็มีนะครับ แต่เขาจะไม่มีแร่เหมือนแร่หินเหมือนพระนางพญานะครับ นี่ก็เป็น พระเมืองพิษณุโลกนะครับ องค์ด้านบนจะเป็นเนื้อแบบ ละเอียดนะครับ ละเอียดหนึบนุ่ม ก็สององค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวนะครับ เนื้อเขียวแก่ง องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อแบบออก สีอิฐนะครับ เนื้อแก่งเหมือนกันครับ แต่เอกลักษณ์ ของ พระนางพญาก็จะมี แร่หินครับหินเยอะ มีเนื้อแก่งได้ครับเนื้อนุ่มก็มีครับมีหลายเนื้อนะครับ นะครับอันนี้ เรียกว่าพิมพ์สังคตินะครับ แต่ ต่างกุกันนะครับคนละกุ ลักษณะพิมพ์ก็ คล้ายๆครับ ดูความสมส่วนนะครับดูพระต้อง พระแท้ต้องสวยก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องดูศิลปะนี่ต้องสวยเลยครับ แล้วก็ค่อยดูอย่างอื่นนะครับ นะครับดู ศิลปะนะครับ ดูแบบสมส่วนนะครับ เนื้อนี้เนื้อแบบ คล้ายๆแบบอันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อละเอียด จะมีแร่ครับตรงนี้ นางพญาจะมีแร่ มีหินครับ ตรงนี้หินน้อยครับ นี่ครับหิน แร่มะขามก็มีเหมือนกันครับ แต่ที่ต้องมีเลยคือหินเนี่ยครับ หินแร่ลอยครับ พวกเนื้อแก่งพวกนี้หินเยอะกว่าครับ นี่ครับลอยออกมานะครับหิน ตรงนี้หินเยอะเลยครับเพียบ นะครับพระเมืองกำแพงกับพระเมืองพิษณุโลกนะครับ เอกลักษณ์เมืองกำแพงก็จะเป็นแร่มะขาม ส่วนเอกลักษณ์เมืองพิษณุโลกก็จะเป็น แร่หินนะครับ นะครับพิมพ์ทรงเขาก็จะสวยครับ ดูแบบ สมส่วนแบบ หน้าตาตรงนี้แบบกลมๆนะครับ เนื้อละเอียดครับส่วนมากจะเนื้อละเอียดนะครับ เมืองกำแพงเพชร เมืองพิษณุโลกก็มีเนื้อละเอียดมีนะครับนี่ครับ แต่เนื้อแบบนี้ครับ น่าเล่นมากกว่าเนื้อแก่ง สวยด้วยครับ ถ้าผมปล่อยนะครับ ปล่อยให้เช่านะครับไม่แพงนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยทุกองค์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ